สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้พ่อครัวหัวป่า จะพาทัวร์แกงแค
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันมาจ้าเนาะพ่อใหญ่ดันพ่อสิแกงแคจ้ะ
สวัสดีครับ มา จะแกงแคไก่นี่กำลังสับไก่อยู่
อันนี้เป็นไก่บ้านพี่น้องเพิ่นกำลังสับ
ไก่บ้านเอามาแต่ สมเด็จ ยายเนียง ยายยงยายยงยายยง
คั่วไก่พี่น้อง
หัวไก่อยู่
คั่วไก่ไปเพิ่นก็จะไปเด็ดผักเรียบร้อยแล้วนะจ้าเนาะเพิ่นก็สิไปตำเครื่องแกงบัดนี้จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันนะจ้าพี่น้องเนาะ พ่อครัวมีผักอะไรบ้าง
ผักเผ็ด ยอดพริก มี เชื่อผู
ผักแค
มีผักแข ผักล้า มะเขือ ใส่ทุกอย่างที่มันขวางหน้า เนี่ยนี่ผักแกงแข ผักเผ็ด ผักเผ็ดของห้องว่าผักอย่างว่าอีสานห้องผักคา
ผักค่ะ
เนี่ยผักเนี่ยกำลังใส่ ต้องใส่หลายๆหน่อยมันเผ็ด เดาลิ้นแนบๆอยู่ ผักเผ็ดอันนี้ก็มีเนี่ยมะเขือ
ยังไม่ได้ล้างอันนั้น
อันนี้ล่างลำก่อนนี่
อันนี้ล้างแล้วไปล้างก่อน
นี่มะเขือ
ไปล้างผักก่อนจ้ะเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนเด็ด
นี่ ผัก ใส่ พริก คั่วไก่ให้มันเข้าเนื้อก่อน
ในล้างไม่ได้ละ
คั่วเอาจนไก่แห้งพุ่นละ โอ้หม้อน้อยบ่วะครับทะน้อยบ่วัน
โอ้
ใส่ผัก
น้อย
ฮะ
น้อย
คั่วให้มันเข้าเนื้อเข้าเกลือ เข้าพริก ให้มันหอมฉุนก่อน แล้วค่อยเติมน้ำ
ทำไมข้างนี้จะรอกินแต่ไก่
อร่อยก็อร่อย
น่านะพ่อน้ำ
น้ำเดี๋ยวก็เติมใส่ทีหลังให้มัน แห้ง
เปิดเบาๆหน่อยดิไฟน่ะเปิดแรงก็ฉุน
ให้ไก่มันสุกเลย เริ่มฉุนแล้ว พอไก่มันเข้าที่ได้เนื้อหน่อยนึง เติมน้ำให้นิดนึงทีนี้ งั้นมันฉุน คั่วอีกทีก่อน คั่วเอาจนไก่สุกอ่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ
ตำข้าวคั่วใส่แกงแค
ต้องมีข้าวคั่วหน่อยนึงจะอร่อย ทำให้มันท่วมไก่ ให้น้ำมันเดือดเต็มที่ให้มันสุกแล้วเราค่อยเอาผักลง เนี่ย ผักแกงแคมีทุกอย่าง รวมกัน มีดอกพริก
ยอดมัน
ยอดพริก มีทุกอย่างเลยเนี่ย ผักแกงแค เดี๋ยวให้ไก่มันสุกแล้วค่อยเรียกผักลง ให้ ไก่สุกได้เต็มที่ได้ที่แล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ใส่ผักเข้าไปลงไปมะเขือ ลงไป ผัก
อื้อหือ
บุฟเฟ่
ยกมาทั้งสวน
มาทั้งสวนเลย แย่งกันมา
ปุ๋ยจากขี้กระต่าย
สนับสนุนเข้าไปนะพี่กระต่ายเขาอะ
เนี่ยผักอย่างสวยเลย ผักธรรมชาติ
แอบเก็บเข้ามาใช่ไหม
คนทีนี้ก็ให้ผักมันยุบตัว ผักมันยุบตัวสักหน่อย
เราก็จะสุกใช่ไหม
สุก ผักมันยังใส่ไม่หมด ใส่ให้หมดเลย
มีแต่เรามีแต่เมนูไก่
ยุบตัว คนสักหน่อยคนก่อนคนกลับ หน้าผักลงข้างล่าง
อู้เหนือก็ได้แล้วมาพักมันหยอก
พักมันหยอบลงไปก่อน นั่นล่ะ นี่คนเนื้อออกมา พักหยอบละ
เข้าแต่เช้านี่
พักหยอบ ใส่ น้ำปลาร้านัวๆสักหน่อยหนึ่ง
หมดเลยหมดกระปุก
มันมีแต่น้ำ เกลืออะไรละเดี๋ยวก็ใส่ที่หลัง รู้ว่าให้ผักมันสุกก่อน
ก็บอกปรุงอะไรบ้าง
ครับปิดฝาไว้สักหน่อย ปึ๊บ
มา
ผักสุกได้เต็มที่แล้วจะได้ใส่ ข้าวคั่วหน่อยข้าวคั่วให้มันหอมเนี่ย แกงเขาจะว่าแกงแค เกลือหน่อยนึงเกลือ
แล้วในถ้วยน้อยๆนั่นน่ะนะ
ใส่ให้มันเข้มข้น สีมันน่ารับประทาน ใส่หมดเลยข้าวคั่ว
ปาด
ให้มันหอม
แค่นอย่างเงี้ยมันเย็นมันแต่แค่มัน
แค่นกับเติมน้ำ เนี่ยสีมันน่าหอมครับทีนี้เขาก็บ่ต้องปิดไฟแล้ว บ่ต้องปิดฝาหม้อพักมันจะเหลือ พักเหลือง
ของปีนปิดไฟ
นี่ชิมดูก่อน
ลวกปาก
น้ำก่อน
รู้สึกว่ามันจะ เกลือพอบ่
ย้อนน้ำปลาก็ได้
เกลือพอแล้ว เวลาเขาออกไปมันเย็นแล้วมันจะเค็ม กำลังอร่อยแล้ว สุดยอดสุดยอด
น้ำขนาด
กับข้าวทั้งเหนือแกงแค
อืม
แกงแค นี่ ผักกาด อร่อย แกงแคไก่
นี่นะคนกินกันแซ่บก็แซ่บ กินเป็นบ่ล่ะล่ะ
อยู่บ้านเลยนะ อร่อยพ่อครัวของป่า
อืม
เน้นผักครับเน้นผักเยอะๆอร่อยมากเลย
ปื้มไม่กินเหรอลูก
อันนี้ไก่แม่ไข่
บอกเลยเปล่า
อร่อยไม่อร่อยดูคนกินดูอภรกินน่าอร่อยนะ
หากินที่ไหนไม่ได้แล้วหากินได้ที่นี่
เชฟอะไรนะเชฟโดนเขาไล่ออก
กับข้าวบ้านๆพื้นเมือง มีมะเขือถ้าเรา แกงมันนานๆมันก็เลย จะเละ
เดี๋ยวแม่ก็
ไม่กินนะ
อืม
สวัสดีครับตอนนี้ก็จะอิ่มแล้ว
เขาเบิดปาก
กินอีกคำหนึ่ง
มาตีกันเนี่ยจริงๆอีก
รอบหน้าเจอกันใหม่ แค่นี้พอก่อนอิ่มแล้ว